psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ช่วงเวลา สองทุ่มตรง และช่วงเวลา แปดโมงเช้านะคะ ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมและทีวีดาวเทียมค่ะ อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ รวมถึงบางเทปค่ะ เราจะมีแง่มุมดีๆ เพื่อที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตรวมถึงต่อยอดธุรกิจของท่านได้ด้วยนะคะสำหรับเทปนี้ค่ะ ต่อเนื่องจากเทปที่แล้วด้วยนิดนึงแล้วกันนะคะ
อืม
กับสิ่งที่เราได้พูดไปเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะไปฝึกฝนแล้วแหละเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการหาเกมจาก YouTube นะคะมาดูนะคะ
เออ
ลองคิดไอเดียที่มันแปลกๆใหม่ๆ รวมถึงลองคิดมุกตลกอ่าอย่างนี้ก็เป็นการฝึกความคิดสร้างสรรค์ได้เช่นเดียวกัน
อืม
และวันนี้เองค่ะเรามี สิ่งที่มันเจาะลึกลงไปแล้วกันในเรื่องของความคิดนะคะ
เออ
กับสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่าเคยชินเป็นปกติของเราอยู่ทุกๆวันนี้แหละ
อืม
แต่เราก็ไม่เคยที่จะมาพิจารณาเลย ว่าความคิดเหล่านี้มันถูกต้องหรือไม่ใช่หรือไม่อย่างไรนะคะ
ใช่
หรือว่าความคิดที่เราเชื่อมาแต่เด็กแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะพัฒนาให้มันเป็นความคิดที่ดีและก็ยิ่งใหญ่ต่อไปได้หรือไม่ มีอยู่ แปด ข้อด้วยกัน
อืม ตรงนี้ต้องบอกทางเพื่อนช่างก่อนนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะว่า เอ่อ เราไม่ได้บอกว่าเราเนี่ยกำลังมีความคิดที่ผิดหรือถูก
ค่ะ
เรากำลังจะบอกว่าคือณวันนี้คือเราเป็นตัวเราอะมันดีแล้ว เพียงแต่ว่าเราเคยคิดไหมครับว่าถ้าเกิดเราเป็นตัวเราอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราสามารถมี มีช่องว่างหรือว่ามีแกลบบางอย่างที่เราสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นได้ ได้ยิ่งขึ้นอีกเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเพราะบางคนเนี่ยเราไปมองอย่างนี้นะ
ใช่ ค่ะ
นี่สังเกตไหมเราเราบอกว่าเนี่ยคุณสบายดีไหม
อือฮึ
คนไทยจะบอกเลยเรื่อยๆ
ค่ะ <chuckles>
มันเพราะว่าอะไรครับ จริงๆแล้วคือเราดูเหมือนกับว่า เอ๊ะ คำว่าเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมว่าคือคนโบราณ บางคนบอกว่าเนี่ยคนโบราณเขาห้ามบอกว่าดีไม่ดี เดี๋ยวมันจะไม่ดีจริงๆ
อะฮะ
แต่ แต่เวลาเราบอกว่า แต่เวลาเราไม่สบายสังเกตไหม เออ สบายดีไหม ผมไม่ค่อยสบายเลย ปวดหลัง ปวดนู่นปวดนี่ ทำไมบอกได้
ค่ะ
จริงๆอ่ะ สังเกตไหมว่าเวลาคนเราสุขภาพดีอ่ะ มันจะไม่มีความรู้สึกว่าเนี่ย โอ๊ย ทำไมตอนนี้มันสุขภาพดีจังเลย มันไม่เคยนะ
ค่ะ
แล้วเราจะเดินไปไหนบอกไหม โอ้โห นี่เราสุขภาพดีมากมันสุดๆเนี่ย
อืม <chuckles>
มัน มัน มันบอกไม่ได้ แต่เมื่อคุณมีโรคภัยเข้ามา
ค่ะ
คุณสามารถจะบอกความเจ็บปวดได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่ง สิ่งที่เป็นผิดปกติไง
อือฮึ
คราวนี้คือสิ่งที่เราต้องการจะมาบอกทางเพื่อนช่างหรือว่าคุณผู้ชมก็คือว่าอะไร เราเคยบอกว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยแน่นอนอ่ะมันสร้างกันมาได้ และมันไม่ได้หมายความว่าเราสร้างแล้วเนี่ยคือมันจะเกิดมากเกิดน้อย มันอยู่ที่ว่าวันนี้เราเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราคิดว่าถ้าเราดีอยู่แล้ว หรือว่าเรายังไม่ดีก็ตามแต่นะ คุณคิดว่าคุณอยากจะไปในทางที่ดีขึ้นไหม
ค่ะ
อ่าถ้าคิดอย่างนี้เนี่ยคือบางทีนะมันมีบางเรื่องที่เราเคยบอกไปไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเชิงทัศนคติ
อืม
แต่กลายเป็นว่าแน่นอนอ่ะถ้าเกิดเราไปพูดเชิงนั้นมากเกินไป มันเหมือนกับพวกขายตรง
ค่ะ ใช่
จะเป็นการปลุกระดมให้คนขึ้นมาคือคุณคือคนที่มีความมีสง่าอะไรเงี้ยนะ
อืม <laughs> เออ
ซึ่งบางทีมันจะกลายเป็นแบบฟังแล้วก็อาจจะแบบว่าเพลินแต่คงไม่ได้อะไร
ค่ะ
ประเด็นคืออะไร เราต้องการจะมาเจาะว่าแล้วจริงๆแล้วคือในสมองของเราเนี่ย
อืม
มันมีกลไกวิธีคิดอะไรบางอย่าง เป็นเหมือนกันหรือว่าคล้ายๆกันเนี่ยทั่วโลก
ค่ะ
จะมาเจาะตรงนี้เขาเรียก brain hack
อืม
อืมให้พวกเราฟังว่าเออในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีไหมมีสักสองข้อสามข้อที่เราเป็นอยู่ เสร็จแล้วคุณก็เอาตรงนี้ไปปรับใช้กับมันดู
ค่ะ เริ่มที่เรื่องแรกเลยแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยรวมถึงคนรอบข้างของเราจะมีลักษณะหลายๆอย่างที่คล้ายๆเรา
อืม
นะคะ มีความเชื่อมีความคิดนะคะ รวมถึงบางครั้งเนี่ย เอ่อ จะไปซื้ออะไรจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงจะคล้ายๆเราหมดเลยอะค่ะ
ใช่ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะเราก็คงไม่ได้บอกว่าเนี่ยคือให้ไปเลิกคบคนกลุ่มนั้นมันคงไม่ใช่
อืม ค่ะ
แต่ท่านเคยสังเกตไหมว่าคนก๊วนเดียวกัน
อืม
มักจะชอบของคล้ายๆกันดูหนังแบบเดียวกัน
ค่ะถูก
กินข้าวแบบเดียวกัน แล้วก็คือชอบเมาส์ในเรื่องที่แบบคล้ายๆกัน
ใช่
ถ้าเราไปมองเรื่องของ The Secret ไอไอหนังสือของที่ว่าดังมาก่อนหน้านี้นะมันมี Law of Attraction ใช่ไหมคือกฎแห่งการดึงดูด
ค่ะ ค่ะ แรงดึงดูด อืม
คือคุณจะดึงดูดไปสู่กับอะไรคนที่ว่ามันคิดคล้ายๆคุณ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดลบ มันจะดึงไปหาคนคิดลบ
ค่ะ
คนคิดบวกก็จะไปหาคิดบวกแต่ความเป็นจริงนะคือเรื่องนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องแรงดึงดูด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยเขามีการทดสอบกันมาแล้วเขาเรียกว่าเป็น frequency illusion
ค่ะ
นี่เคยสังเกตไหมว่า บางทีนะเราเรากำลังชอบหรือว่าเห่ออะไรบางอย่างเนี่ย ใจเราอ่ะมันก็จะเห็นไอ้สิ่งนั้นอ่ะบ่อย
เหมือนจดจ่ออืม
จดจ่อเช่นสมมุติว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเราเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังบ้าเลขแปดมากเลย
ค่ะ
คือเพิ่งเพิ่งกลับจากฮ่องกงมาแล้วก็คน
<laughs> เรื่องของฮวงจุ้ยเออ
อ่าคนที่เป็นไกด์เนี่ยมันก็กล่อมเราเต็มที่ว่า
<laughs>
เลขแปดนี่เป็นเลขมงคลสุดๆอะไรอย่างงี้นะคนนู่นที่นู่นเนี่ยคือประมูลกันหลายสิบล้านดอลลาร์อะไรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาเมืองไทยครับไม่น่าเชื่อนะตอนนี้คือเวลาเราเห็นเลขโทรศัพท์เห็นเลขแปดก่อนเป็นเลขแรกเราขับรถไปสักพักนึงนั่งรถไปเจอเลขเลขอะไรละในทะเบียนรถก็เห็นเลขแปดเนี่ยมาก่อนมันมันปิ้ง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 ขึ้นมาเขาบอกว่าเนี่ยคือเป็น
ทะเบียนรถค่ะ ค่ะ อืมอืม
frequency illusion และมันไม่ได้เป็นแค่นี้ยิ่งคนที่ว่ากำลังกำลังสนใจจะซื้ออะไรหรือว่าซื้อมาแล้ว
อืม ค่ะ
ก็มักจะเห็นในสิ่งนั้นนะมากเช่นบางทีกำลังมองอยู่แล้วก็คิดถึงว่าเนี่ยเออสนใจรถเต่า
อืม ค่ะ
อ่ารถเต่าซึ่งแบบโหถ้าเกิดขับไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีจริงๆ
ค่ะ
แต่เชื่อไหมคุณจะเห็นบ่อยมาก บางคนบอกว่าอะไรคือสนใจเรื่องคนท้อง
ค่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อนะเดินเดินไปเนี่ยเห็นคนท้องเห็นคนท้องเห็นคนท้อง
อืม
คืออย่างที่บอกตอนที่เราไปจีนเขาบอกว่าเนี่ยโอ้โหต่อไปถ้าเกิดว่าคุณไปเจอสามอย่างใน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 ประเทศนี้นะคุณจะโชคดีมากคืออะไรหนึ่งคนท้องสองหมาเออสุนัขอะนะสุนัขสามก็คือคนเอ่อก็ปั๊มน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
แหมปรากฏว่าลูกค้าเรานะช่างบอกโอ้โหวันนี้เจอไม่รู้กี่อันเลยเนี่ยเจอทบทั้งสามอย่างด้วย
<chuckles>
ก็ไม่แน่ไงอย่างที่บอกว่านี่นี่ไงคือเป็น
ค่ะ
frequency illusion
ค่ะ แต่มันก็จริงไหมที่เราเคยมาให้คำแนะนำเหมือนกันว่า กับการที่เราอยากได้อะไร เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและคิดถึงมันตลอดเวลา มันก็เป็นแรงดึงดูดที่ว่าเราจะเจอสิ่งเหล่านั้นน่ะตลอดเวลา หรือว่าเจอได้บ่อย ๆ อะค่ะ
อันนี้จริงแล้วก็อันนี้แหละที่ว่าถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งมันเป็นดาบสองคมตรงไหนเขาบอกว่าเราเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมเราจะถูกห้อมล้อมด้วยคนที่ว่ามีความคิดคล้ายๆเรา
อืม ค่ะ
และมันก็ทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรอะตกหลุมพรางที่ว่าไอ้ความเชื่อที่เรามีอยู่ก่อนหน้านี้
อืม
เราจะปักธงแล้วว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นสัจธรรมจริงแท้
อืม
ปัญหาคืออะไรนี่เกิดมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมันมีมันมีคนที่หวังดีหรือว่ามันมีไอ้ไอ้ข้อมูลอะไรบางอย่างซึ่งมันมันมันอาจจะทำผลดีให้กับเรานะแต่เผอิญว่าไปขัดกับเนี่ยความเชื่อดั้งเดิมที่มีอยู่ก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะมีสิทธิ์อะไรปฏิเสธมันง่ายๆ
อือฮึ
เพราะว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดมาก่อนหน้านี้ไง
ค่ะ
นี่ไงเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณคิดคุณคิดอย่างนี้นะมันมีหลายครั้งที่ว่ารถเมล์แห่งแห่งโอกาสเนี่ยมันกำลังมาอยู่ตรงหน้าคุณน่ะแต่คุณไม่ขึ้นเพราะว่าอะไรคุณคิดว่าเนี่ยรถเมล์สายเนี่ยมันไม่พาคุณไปที่ไหนหรอก
ค่ะ อือฮึ
มันจะเป็นอย่างนี้ฉะนั้นคือถ้าเกิดอย่างแรกนะคุณไปเจอสิ่งที่คุ้นเคยอยู่กับมันนานๆคุณอย่าลืมนะว่าอย่างอย่าง สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราอาจจะเจอทางเลือกใหม่ที่มันน่าสนใจแต่แน่ๆล่ะมันอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเชื่อมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
ขอให้คิดก่อนว่า ประเด็นคืออะไรประเด็นคือว่าคุณต้องการจะหาพื้นที่ในการพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
การการหาพื้นที่ในการพัฒนาตัวเองขึ้นไปเนี่ยต้องฉีกมุมมอง
อืม
การฉีกมุมมองแสดงว่าไอ้เรื่องที่ฟังมาบางทีไม่ถูกหู
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นโอกาสมหาศาล
อืม เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองมากกว่า
อ่า
ในการรับมุมมองใหม่ ๆ จากคนใหม่ ๆ ด้วย ไม่ใช่ว่าบางคนที่เราอาจจะไม่ได้ชอบ หรือว่าเขาพูดจาไม่ได้ตรงกับความเชื่อความรู้สึกของเราเสียทีเดียว เราอาจจะกีดกันเขาไม่คุยกับเขา คือบางทีลึก ๆ อะมันก็ใช่นะ
อ่า
เพราะว่าคือเรา เราไม่ชอบอะ คุยแล้วไม่ถูกหูไม่ถูกใจอะ เราก็ไม่อยากคุย เราไม่อยากคบเป็นเพื่อน ถูกเปล่า แต่ถ้าเราลองแบบเปิดใจให้กว้างขึ้น
ใช่
เราอาจจะเห็นมุมมองดี ๆ จากเขา และเราเอามุมมองเหล่านั้นเนี่ยมา ท มาพัฒนาตัวเราได้
ใช่ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยนี่คือความคิดเคยชินข้อแรก
ค่ะ
ที่พวกเราเนี่ยน่าจะเห็น กันเป็นประจำแต่ไม่สามารถแยกแยะได้
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกบางคนเอาง่ายๆนะขนาดคนรักษาสุขภาพคนรักสุขภาพบางคนเนี่ยคือมองว่าวิธีการเอาง่ายๆตอนนี้คือมันมีเรื่องเรื่องล้างพิษ
ค่ะ
บางคนก็จะบอกว่าเนี่ยเรื่องล้างพิษแบบนี้ไม่ดีแต่อีกคนหนึ่งคือบอกบอกว่ามันดีมากคราวนี้คือประเด็นคือว่าอะไรไอ้ดีไม่ดีเนี่ยเราไม่รู้แต่เราต้องถามก่อนว่า
ค่ะ
จุดจุดดั้งเดิมที่เรามีความคิดความเชื่อตรงนี้มันมาจากอะไร
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือสุดท้ายเนี่ยสองคนสองกลุ่มนี้มีความคิดเหมือนกันคืออยากจะพัฒนาสุขภาพของตัวเองให้มันดียิ่งขึ้น
อือฮึ
ฉะนั้นคือบางทีเราต้องเปิดใจรับอะไรบางอย่างที่มันมาปฏิเสธความเชื่อดั้งเดิมของเราก่อนหน้านี้แล้วก็เข้าไปศึกษาดู
ค่ะ อืม อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดไปเป็นเป็นมุมนี้ใช่ไหมแสดงว่าอะไรเราเริ่มมีสติยั้งคิดแล้วไง
ค่ะ
ไม่ได้ว่าเชื่อในสิ่งที่เห็นอยู่จังๆก็คือคิดว่าเออในมุมนี้มันก็เป็นมีอะไรบางอย่างที่น่าคิดแล้วก็ค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปขบคิดดู
อืม
พอเป็นมุมนี้ปั๊บนะคุณผู้ชมอย่างแรกนะ แน่นอนถ้าเกิดเป็นพวกอะไรอ่ะเป็นเป็นพวกที่ว่าไปเราไปเดินตามตลาดนัดนิกสังเกตมันเดี๋ยวนี้ คนเดี๋ยวนี้จะหลอกกันมันไม่มันไม่มีแบบอะไรอ่ะจะหลอกกันแบบมอมเหล้ามอมยามันไม่ทำแล้ว
ไม่มีค่ะ
เขาจะใช้วิธีอะไรเขาจะใช้วิธีการพูดหว่านล้อมเขาจะมีวิธีการในการที่จะแบบทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยนี่คือไม่ได้เป็นการเล่นกลนี่ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่าอะไรมีการจัดฉาก
อะฮะ ค่ะ อืม
แต่วิธีการพูดวิธีการ present ของเขาอ่ะมันจะทำให้พวกคุณอ่ะซื้อของของเขาโดยที่ว่าคุณเองก็ไม่รู้ตัว
อืม
มันเป็นจิตวิทยาชั้นชั้นสูงแต่นี่ไงถ้าเกิดมองมุมนั้นใช่ไหมคนนั้นน่ะจริงๆแล้วคือเขาสามารถแฮ็กข้อหนึ่งได้แล้วนะ
ค่ะ อืม
แต่เขาอาจจะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนัก
ใช่ค่ะอืม
อ่า
ความคิดต่างๆนะคะ มีการพัฒนาได้อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเปิดรับหรือไม่อย่างไร แล้วเราจะเอาแง่มุมต่างๆเหล่านั้นไปปรับใช้กับตัวเราอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แต่สำหรับข้อสองค่ะ เป็นเรื่องของสรีระเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะค่ะ
อ่าคือเรื่องนี้ไม่น่าเชื่อว่าจริงๆแล้วคือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคืออะไรไม่ว่าไม่ว่าใครนะพี่เชื่อว่าคิดอย่างนี้เหมือนกันหมดทุกคน
อืม
เราเราเราจะเคยเอ่อบอกประวัติคนสำคัญที่เราชื่นชอบคนที่ว่ารู้สึกว่าเออเขามีความสามารถและทุกคนเนี่ยคือคือมีเรื่องหนึ่งเหมือนกันก็คือเป็นคนที่มีมีความมุมานะอุตสาหะเป็นคนที่มีความขยันเป็นคนที่มีการทำงานหนักและแน่ๆเนี่ยคือมีทัศนคติที่เป็นบวก ประเด็นคือว่าอะไรคุณผู้ชมมันมีมันเขาใช้หัวข้อว่าคือทุกคนเนี่ยมักจะเข้าใจใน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 หลุมพรางของภาพลวงตาเรื่องของนักว่ายน้ำ
ค่ะ
นักว่ายน้ำคืออะไร จำได้ไหมมันมีแชมป์คนหนึ่งดังมากอยู่ที่อเมริกา
Michael Phelps
ไมเคิลเฟลป์อยู่ที่อเมริกา คนคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไปอ่านดูไม่ว่าจะเป็นนิตยสารไทม์นิตยสารอะไรก็ตามแต่นะ
ค่ะ
ประวัติของคนนี้น่าสนใจ เพราะว่าอะไรเขาว่ายน้ำเนี่ยคือโอ้โหคือว่ายเป็นวักเป็นเวรเหมือนปลา
อืม ค่ะ
ว่ายเหมือนปลาบางทีปลาอาจจะไม่ไม่ได้ว่ายเท่าเขาด้วยนะ
อืม
แล้วแล้วคือคนคนนี้เนี่ยก็คือเป็นคนที่มีสมาธิค่อนข้างดี
ค่ะ
สามารถทำลายสถิติโลก แล้วก็ได้เนี่ยได้เหรียญโอลิมปิกมาเนี่ยได้มาเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ประเด็นคือว่าพวกเราก็เนี่ยคิดกันอย่างสนิทใจว่าเป็นเพราะว่าความการฝึกฝน
การฝึกฝน อืม
ตั้งแต่เด็กจนโตอย่างอย่างเต็มที่เนี่ยทำให้เขาอ่ะได้เป็นแชมป์โลกและประสบความสำเร็จซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
อืมอืม อืม แต่นอกจากนั้นจะมีเหตุผลอะไรนะคะ ที่ทำให้ไมเคิลเฟลป์สเป็นนักว่ายน้ำที่สามารถทำลายสถิติตัวเองรวมถึงสถิติโลกได้มากขนาดนี้นะคะ ตามต่อในเบรกหน้าดีกว่า และยังมีอีกหลายๆหัวข้อค่ะ ที่น่าสนใจพักสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ